มาเก็บขี้ยางกันค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห สามถ้วย ดูถ้วยที่สี่ หู <laughs> เต็มเลย อ้าว อ้าว โอ้โห โอ้ นี่หนึ่งชั้น สองชั้น สองมีดพี่น้อง นี่ มาต่อมาต่อเร็วๆโอ้ สองต้นนี้มันต้นใหญ่ออกดี มาลุ้นกันมาลุ้นกัน โอ้โห มามาพี่น้องมา เต็มกระสอบกับวันเด้อค่ะเด้อ มีรถคู่ใจ ไปไหนไปด้วยกันโอ้โห นี่ มีความสุข ในการเก็บยางพี่น้องมา ช่วงนี้ได้ยินข่าวว่าขี้ยางลงกะ ฝนตกเมื่อคืนเขาก็เลยมากันมาเก็บขี้ยางค่ะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่บ้างไปทำมาล่ะ มีรถคู่ชีพ ไม่ต้อง ลากขี้ยางให้มันหนัก มีรถ เข็นใส่เต็มสอบเต็มสอบสบายพี่น้องถุงมือเราก็ไม่ใส่นะคะ มีตะขอมา ก็ ฝนตกเมื่อคืนเขาก็เลยเก็บขี้ยางขายค่ะได้ยินข่าวว่าขี้ยางลง มีรถเข็นก็ช่วยทุ่นแรงของเขาไปอีกอย่างหนึ่ง สะดวกสบาย แม้แต่สิลากขึ้นดอยก็ลากได้
บ่เชื่อ
<laughs> ลากเลยแท้แท้เด้พี่น้อง
อืมบ่เชื่อ
นี่นี่เบิ่งมาเบิ่งดอยนี่ นี่ ลากขึ้นไปเก็บทั้งหมดทั้งหมด ลากได้หมดพี่น้อง แต่ก็บ่ลากดอก เอาเอาเอาสอบนี่ไปไว้ก่อนให้มันเต็มก่อน เอาไปไว้แล้วแล้วเขาก็จังมาลาก ขึ้นทั้งดอยสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย มึงรถเข็นกู้ชีพนี่พี่น้อง